เขาว่ากันว่าเกม Arena Breakout เนี่ยนะคะเป็นเกมที่เล่นโซโล่ยากมากๆเลยเนาะนะคะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นยากมากนอกจากฝีมือจะดีแล้วเนี่ยนะคะ timing เราต้องดีด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะทุกคนอาจจะเห็นเราเล่นกับตี้ค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วนะคะเปลี่ยนหูเปลี่ยนตานะคะไปดูเราเล่นโซโล่บ้างดีกว่านะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะแต่บอกเลยว่าอย่าคาดหวังนะคะเพราะว่าเราก็เป็นโซโล่ฝึกหัดเหมือนกันเนาะเดี๋ยวไปรับชมกันดีกว่าว่าโซโล่ฝึกหัดคนนี้เนี่ยนะคะจะรอดหรือว่าจะร่วง
เปิดเซฟเลย
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout อยู่ เราขอแนะนำร้าน แอปเปิ้ลมิ้นท์ รับเติมเกม เป็นร้านเติมเกมที่ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะ ลดสูงสุดถึง 30% ปลอดภัย เพราะใช้แค่เพียงเลข UID เท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืน เพื่อนๆ หากคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้นะคะที่ Facebook Fanpage แอปเปิ้ลมิ้นท์ รับเติมเกม หรือแอด Line ไปที่ @applemint มีแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาไม่เจอ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ แล้วก็ต้องขอเกริ่นเอาไว้ก่อนนะคะว่าสไตล์การเล่นของเราเนี่ยนะคะอาจจะไม่ได้วิ่งยิงบู๊ล้าง map นะคะแต่เป็นการเล่นรอจังหวะเนาะยังไงก็เดี๋ยวทุกคนไปรับชมกันดีกว่านะคะว่าสไตล์การเล่นโซโล่ของเราเนี่ยจะเป็นยังไง เมื่อเข้ามาใน High Loot เนี่ยนะคะก็ได้มีคนอยู่ในห้อง 200,000 เนาะก็เดี๋ยวเราจะเล่นเชิงกับเขาสักหน่อยนะคะเล่น Object เล่นระเบิดกันไปนะคะ
มาทันไหม
กำลังจะได้กลับล็อบบี้แล้ว
โซโล่เหรอ
ใช่
Someone broke in.
<laughs> เสียดาย น่าจะเหลืออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งวะ แม่มันเยอะนักอะคนดู เหลืออีกตัวหนึ่ง สองเลยเหรอ โอ้ สองตัว
เรียบร้อยค่ะทุกคนกลับล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยเราเนี่ยค่ะกลับล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อย เกมที่แล้วไม่ได้ออกเกมนี้นี่เชื่อว่าต้องได้ออกอย่างแน่นอนเลยค่ะทุกคน
โอเคไม่มี ไปหนึ่ง
ช็อตนี้เกือบตายค่ะทุกคนดีนะที่รอดมาได้
เฮ้ย ตัดใจเว้ย ถือว่าใช้ได้ไอ้หนุ่ม <laughs> ทำงานจนเข้าเส้นไปแล้ว จะบ้า ถือว่าใช้ได้อยู่ ถือว่าอีกเป็นนักซิ่งอยู่ นะ แก๊กแก๊ก แก๊ก แก๊ก Fire in the hole โอ้ยตกใจหมดมาอยู่อะไรตรงนี้ล่ะไอ้บอท
ในที่สุดเราก็ได้ออกค่ะทุกคนตานี้ออกไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแต่ว่ายิงบอทไปค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วก็ยิงคนไปทั้งหมด3คนนั่นเอง
อุ้ย อุ้ย แล้วผมได้ปืนอันนี้ไงค่า 20 คนละ เฮ้ยมันแซมแรมจังวะไอ้บอทตัวนี้นี่มันเป็นยังไงวะ นี่ <laughs> หัวใจ มันกำลังสลาย ล่าสุดแบบที่สร้างบ้านกันแล้วขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> อะไรว่าพื้นบ่มี ผู้ใดว่าพื้นทั้งนั้น ใจเย็นสิครับเช้าอยู่เลย โอ้ ข้างนอก เอื้อ ฮู้ ออกตลอดที่พี่ตอนที่เราฟาร์ม สภาพ เอาละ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  เพียง ออกสักหน่อยสิไม่ได้มา3 4 5 6 7 8 9 10 วันละ โอ้ ก็แต่ง ดีนะกระสุน B S งั้นละผมล่วง อุ๊ย อุ้ย จุบมั่ว ห้องปั๊มน้ำมันสำรอง เออ มันมาจากไหนอะมันเยอะจังอะ ข้างบนน่ะตัวหนึ่ง ใช่ไหม ไม่ใช่ข้างล่างตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะฉีดยาฟ้ายาไอ้นี่ก่อนเว้ย ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อวยพรให้น้องหน่อยขอให้ไม่เกลือขอให้ไม่เกลือขอให้ได้สีโปรดของพี่นะจ๊ะน้องทราย เรียบค่ะทุกคน มาดูกันดีกว่าว่าเราตายใคร ตายตัวแฝงนะคะพอกันทีกับการเล่น SOLO